สวัสดีครับ สวัสดีนะนะปลาทุกท่านนะครับ เกาโคกับผมอีกแล้วนะครับ กับเบียร์ปลาเล็ก วันนี้เราจะมารีวิวคันกันดีกว่า อ่าคันอาชิโน่เหมือนเดิมสำหรับผมต้อง <laughs> ราคาประหยัดเช่นเคยนะครับ เป็นคัน ยู แอล นะครับ คัน ยู แอล ราคาประหยัด เป็นคันของอาชิโน่ อะไรเนี่ย อ่านว่าอะไรวะเนี่ย เนี่ย อ่านว่าอะไรไม่รู้ เป็นคันอาชิโน่นะครับ ความยาว ห้าจุดเจ็ด น่าจะ ห้าจุดเจ็ด เมตรนะครับ เป็นคันสองท่อนนะครับ นี่ดูความสวย นี่ ดูนะครับ ความสวยของมันไกด์สวย ไกด์ก็สวยนะ ก็ น้ำหนักเหยื่อนะครับ น้ำหนักเหยื่อ สองถึงสิบ กรัมนะครับ อ่า ไอ้นี่คันเท่าไหร่วะ คันเวท สามสิบแปด ปอนด์นะครับ นี่อ่าให้ดู เห็นไหม โอเค นะครับเป็นคันราคาประหยัดอีกหนึ่งคันที่ที่ผมซื้อมาลองแล้ว ผมว่ามันก็ดีดเหยื่อโอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปลองใช้ให้ดู แล้วเดี๋ยวผมจะบอกราคากับร้านที่ผมซื้อมานะครับ ว่าเท่าไหร่ วันนี้ผมจะมาประกบคู่กับ คัน G-Max Whoop New สี Limited นะครับ กับสาย ศูนย์จุดแปด และเหยื่อที่ผมเลือกใช้ก็คือ นี่ เป็นปลายยางแบบ no single single เออนั่นแหละ เป็นปลายยางนะครับ แบบไม่รู้กี่กรัมนะ แต่ ไม่ใส่ตะกั่วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตีดูว่ามันจะตีออกไหม ว่าคันมันโอเคหรือเปล่า โอเคครับ ไปดูกันครับ โอเค ผมจะมาตีให้ดูนะครับนะนะ ดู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 ตูดคัน ตูดคันดูคันนะครับ นี่ จับคู่กับ รอกราคาแพงๆคือไม่ขี้เหร่เลย สวยสวยเลยครับ อ่ะลองดู ลองตีกัน โอเค เป็นไม่มีตะกั่วนะครับ ตีข้ามฝั่งเลย สบายครับ ขึ้นฝั่งนู้นสบาย เนี่ย คือแบบตีขึ้นฝั่งนู้นชิลมากอะบอกเลย นี่ดูดู action ปลายคันเวลาเคาะมานะครับ ตึ้ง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 มาเลย ก็ราคานี้ก็น่าจะ แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ เอาตีให้ดูอีกที ชึบ ชึบ โอ้โห ได้แค่นี้ลมสวน ส่วนลมครับ เขาสำหรับไว้ตีงานเล็กๆ งานผิวน้ำ ผมเอาไว้ตีเนี่ยครับ พวก no single พวก ตีกระสูบ ชิวๆ เอาไป ข้ามฝั่งครับ ข้ามฝั่งชิวๆ แล้วเราก็เคาะมา เราไม่ใช้ตะกั่วนะครับ ก็ถือว่า ตีดีครับ ตีข้ามสระได้อะ โอเค ฝากด้วยครับ คันราคาประหยัด นะครับ โอเคครับ เราก็ดู ไปแล้วว่าตีข้ามฝั่งเป็นไง นี่ให้ดูอีกรอบ โอเคครับ คันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบบาท น่าจะประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยเนี่ยไม่ไม่เกินนี้นะครับ ร้านที่ผมซื้อก็เช่นเคยนะครับ คันราคาประหยัดของราคาถูก ที่นี่ที่เดียวครับ อะไรวะ House Fishing บ้านค่ายนะครับ เดี๋ยวผมแปะชื่อเฟซไว้ให้ฟึ๊บ โอเค แล้วเดี๋ยว ตามไปสอบถามกันได้นะครับ คัน ยู แอล คันตกหมึก คันตีเหยื่อปลอม คันราคาถูก สามร้อย สี่ร้อย เยอะครับ คันสวยๆ เพียบ เดี๋ยวถ้านานาอยาก เห็นร้านเขาเดี๋ยวผมจะไปรีวิว ร้านเขาให้ดูนะครับ ให้นานาคอมเมนต์มา ก็เอ้ยอยากเห็นว่าร้านเป็นยังไง ไปเอ่อ มีคันอะไรมั่งอะไรมั่งเพื่อการตัดสินใจนะครับสำหรับ งบ ประมาณที่ประหยัดร้านนี้โอเคเลยสำหรับผมนะ ผมก็ซื้อแต่ของถูกๆแหละครับใช้โอเคครับผมขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ฝากนานาช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมี อะไรที่ผมผมอยากได้ดีกว่า อะไรที่ผมอยากได้ แล้วผมไปซื้อมา ผมจะมารีวิวให้ดูกันอีก ผมก็จะซื้อนี่แหละครับของถูกๆ ราคาประหยัดที่ทุกคนสามารถจับต้องได้มือใหม่สามารถจับต้องได้นะครับ ครับผมฝากด้วยครับ